สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ ป้าก็มา ดูน้องปอมด้วย แล้วก็คุณลุงด้วยกำลังเคลียร์พื้นที่ ทำความสะอาดสวนนะคะ ป้าก็ช่วยทำด้วยบ้างนะคะ ต้องหาจังหวะลูกมันจะตัดขาดปัดเร็วๆนะมันจะต้องมี เหลี่ยมมีลายขึ้นมา ทำแบบมันก็จะขาดปั๊บสางออกลูกหญ้านั้นก็ถางออกเลย เอามีดถางหญ้า อย่าเอามือดึงเดี๋ยวมันจะ ไอ้นั่นตัดออกเลยลูกถางออกเลย มันอาจจะเป็นคนละศาสตร์คนละศิลป์กับเล่นบาสแต่ว่าต้องใช้กำลังเหมือนกัน มันก็ต้องใช้วิธี หาเหลี่ยมหาลายมัน ทางออกที่ละหญ้านั่น มีดทางออกเลยทางเงามัน เวลาใช้มีดทางเงาเลยนั่นแหละไม่ต้องใช้มือ ไม่ต้องจับก็ทางออกเลยลูก แล้วก็ที่มียายให้เก็บไปทิ้งก็คือกิ่งไม้ใช่ไหมหล่นลงมาก็เอาออกมาเลย เอาออกมาด้วยเลย นั่นแหละ เอามากองแล้วก็เอาออกไปทิ้ง ที่ขยะข้างนอก ตรงนี้อาจรอให้ตาเอาไอ้นั่นมาตัดก็ได้แต่ว่าเก็บขยะออก เก็บขยะเก็บเศษวัสดุออก เผื่อว่ามันจะสามารถตัดได้นั่นแหละลูกเอาออก เดี๋ยวเวลาตาตัดไปตาก็ต้องมาเสียเวลาเก็บ ขยะอีกอยู่ คุณลุงตัดนี่ก่อนไหมคะลกๆเนี่ย เครื่องตัดหญ้านะ ตัดตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นออกมันก็จะสะอาดขึ้นเยอะอยู่ ใช่อันนี้ค่อยเอาออกก็ได้แต่ขอให้ไอ้พวกนั้นมันลงก่อน เดี๋ยวฝนจะมาก่อนมันจะตัดยากด้วยนะนานไปมันก็จะทำยากพวกนั้นน่ะ แล้วน้องปอมก็เก็บพวกนี้ออกไปเลยลูก น้องปอมก็ รกมากๆรกมากๆเลย ดูสิ ฝึกให้หลานทำงานสวนช่วยนะคะ เพราะว่า เขาก็คงจะไม่ถนัดเหมือนเราหรอก แต่ว่ามันก็ต้องฝึกกันนะคะ ก็ต้องให้เขาทำด้วยนะคะ ให้น้องปอมมาช่วยทำ ดูแลความสะอาดสวนด้วยนะคะ คุณลุงก็กำลังตัดหญ้า ตัดออกเลย ป่าดอกกระเจียวนะคะ ตอนนี้คุณลุงกำลัง ตัดหญ้าตรงป่าดอกกระเจียว คิดว่าคุณลุงน่าจะตัดดอกต้นกระเจียวด้วยแหละตอนนี้ มันคงจะแก่แล้วล่ะ แต่มันยังไม่แห้งนะคะ มันยังไม่แห้ง มันยังไม่เหลือง คิดว่าคุณลุงน่าจะตัดเลยนั่นไง เห็นไหม ว่าแล้วเชียว คุณลุงตัดเลย คุณลุงไม่เอาไว้ หวังว่ามันจะแก่พอที่จะเกิดอีกเนอะ ถ้าหัวมันยังไม่แก่มันตัดแล้วมันก็จะตายนะคะ แต่คุณลุงไม่เอาไว้เลยนะ ตัดเลยอ่ะ เสี่ยงตายมากเลยแหละต้นกระเจียว น้องปอมก็เดินมานี่สิลูก เดินมา นี่แหละ น้องปอม ใช่หมดเลยลูก ที่เป็นกองกองอ่ะ นั่นแหละ ขยะอ่ะ ใช่หมดเลย เอาออกไปหมดเลย โอ้โห น้องปอม ไม่เอาไปทีละน้อยนะคะ เขาอยากออกไปทีละเยอะๆเลยนะคะ คนหนุ่มก็แข็งแรงก็อยากเอาไปทีละเยอะๆ ยายก็กลัวเขาจะหนัก <laughs> ยายนี่กลัวหลานจะหนักนะคะ บอกให้ออกไปทีละนิด แต่เขาก็เอารวบรวมออกไปทีละเยอะนะคะ เฮ้ย นะคะ เอาไปแต่อันนี้ก่อน นี่แหละ ขออาศัยพลังงานของหลานเนาะ พลังงานเยอะกว่าตายาย มันหนักนะคะ กิ่งอันนี้ ตอของอันนี้มันหนักนะคะ แล้วก็มีหนามด้วยนะคะ ให้น้องปอมช่วยเก็บนะคะ อันนี้คุณลุงก็ตัด อยู่ตรงบริเวณรอบๆบ่อนะคะ รอบๆบริเวณบ่อค่ะ ลูกจันทร์ ทำงานตามสบายนะคะ ป้าก็ขึ้นไปเรื่อยๆแม่ก็ขึ้นไปเรื่อยๆเผื่อว่า ตอนเย็นมันขึ้นไม่ได้ เพราะว่าเผื่อฝนตกหรือเราทำภารกิจอื่นอยู่ค่ะ แม่ก็เลยถือโอกาสมาขึ้นแบบไม่เป็นเวลานี่แหละนะคะ ที่ต้นฟอกเทลของเรา เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เป็นคิวแถวเลย เนี่ย มันสามารถกรองอากาศแล้วก็กันลมด้วย และที่สำคัญที่สุดคือ มันสวยนะคะ มันสวยด้วยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ป้าก็เลยชอบแล้วก็เอามาปลูกไว้ตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ จนมันโตขึ้นให้ความสวยงาม ให้ความร่มรื่น กรองอากาศให้กับเรา และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งกันลมได้ด้วย เพราะว่ากิ่งเขาเหนียวมากเลยนะคะ กิ่งเขาเหนียวมาก สำหรับฟ็อกเทลนี้นะคะ